กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมในช่อง J-Play นะครับผมวันนี้นะครับผมผมก็จะมาทำการแก้ปัญหามองไม่เห็นสกินคนอื่นในเกมนะครับผมมีน้องๆเนี่ยขอกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับผมที่จริงผมก็เจอปัญหานี้เหมือนกันนะแต่ผมก็แก้ไปแล้วนะครับผมอ่าทีนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการแก้นะครับผมทีแรกว่าจะไม่ทำคลิปนี้ขึ้นมานะแต่มีน้องๆขอเข้ามาเยอะนะครับผมก็เลยจะมาทำให้ดูเนาะแต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมถึง หนึ่งพัน sub เมื่อไหร่นะครับผมแน่นอนว่าผมจะมาแจกเพชรจำนวนรางวัลละ หนึ่งพัน เพชรนะครับผมอ่าก็ช่วยกดให้ผมหน่อยนะครับผมอ่าเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะได้เพชรฟรีๆ หนึ่งพัน เพชรนะผมก็ช่วยกดให้ถึง หนึ่งพัน sub ไวๆนะครับผมถึงเมื่อไหร่ผมจะมาทำคลิปแจกทันทีเลยเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมอ่าส่วนที่ผมหายไป สามสี่ วันนะครับผมก็ไม่ได้หายไปไหนเนาะก็ธุระที่บ้านมันเยอะนะครับผมก็เลยไม่ค่อยว่างเนาะส่วนคลิปนี้นะครับผมก็มาทำให้น้องๆที่ขอกันเข้ามาแล้วนะครับสำหรับใครที่มองไม่เห็นสกินคนอื่นในเกมนะครับไปดูกันเลยดีกว่าครับ let's go อันดับแรกเลยนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปที่ตั้งค่ามือถือของเรานะครับผมอ่าก็เข้าไปเลยนะตั้งค่านะครับผมแล้วก็เลื่อนหาแอปพลิเคชันนะครับผมอ่า อยู่ไหนเอ่ยแอปพลิเคชันโอเคตรงนี้นะครับผมแล้วกดเข้าไปเลยเนาะ อ่าแล้วก็รายการแอปนะครับอ่า มือถือของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับก็หากันเอาเนาะแล้วก็กดเกม FreeFire เข้าไป โอเคนะครับผมก็มาที่การใช้ที่จะเก็บข้อมูลนะครับผมอ่า เรากดตรงนี้เข้าไปเลยนะครับตรงนี้เราจะเห็นข้อมูลต่างๆของ อ่าเกม FreeFire นะครับที่มันกินไปนะครับผมอ่า เราจะเห็น cache ตรงนี้นะครับผมให้เรากดล้าง cache เป็นอันดับแรกเลยนะครับผมขั้นตอนต่อมาให้เรากดล้างข้อมูลตรงนี้เลยนะครับหกร้อยห้าสิบหก เอ็ม บี กดล้างไปเลยนะ อ่ากดล้างไปโอเค อ่าหลังจากนั้นนะครับผมตอนนี้คือข้อมูลที่ FreeFire กินไปเนี่ยมันก็คืนให้กับตัวเครื่องหมดแล้วนะครับผมตอนนี้คือ เราไม่สามารถเข้าเล่น FreeFire ได้นะครับแต่ว่าตัวเกม FreeFire เนี่ยยังไม่ถูกลบออกจากเกมเรานะนะครับผมอ่า พอเราเข้ามาในเกมนะครับผมอ่านี่เขาจะให้เราเนี่ยดาวน์โหลดไฟล์กลับคืนมานะครับผมอ่าก็ ห้าร้อยสิบสี่จุด เก้าสิบหก เอ็ม บี นะครับผมโอเคเราก็กดดาวน์โหลดไปนะครับผมอ่าทีนี้เราก็รอให้มันดาวน์โหลดจนเต็มนะครับผมเดี๋ยวเราตัดมาตอนที่มันดาวน์โหลดเต็มเลยแล้วกันนะครับผมโอเคไปกันเลย พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับผมแล้วก็มาอัปเดตตรงนี้ต่อนะครับผมอ่า หลังจากนั้นทุกคนเห็นแพ็คเสริมต่างๆไหมครับผมอ่า เราก็ดาวน์โหลดคืนมาให้หมดเลยนะครับผมโดยเฉพาะแพ็คเสริมด้านบนสุดนะครับผมอ่า ห้าร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ด เอ็ม บี นะครับผมดาวน์โหลดมาให้เต็มเลยนะครับย้ำว่าให้เต็มเลยนะตรงนี้แหละครับที่ทุกคนบอกว่ามองไม่เห็นท่าเต้นเพื่อนๆมองไม่เห็นสกินคนอื่นในเกม ก็ทั้งหมดนี้มันอยู่ที่แพ็คเสริมด้านบนสุดเลยนะครับผม ห้าร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ด เอ็ม บี นะครับผมดาวน์โหลดมาให้เต็มเลยนะครับผมโอเคผมก็จะกดดาวน์โหลดไปนะครับผมโอเคหลังจากนั้นเราก็ตัดไปตอนที่ดาวน์โหลดเสร็จเหมือนเดิมเลยนะครับผมโอเค หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับผมแต่ว่าระบบเกมมันจะเป็นระบบใหม่อยู่นะครับผมคือทุกอย่างจะใหม่หมดเลยนะครับ ปุ่มอะไรต่างๆที่เราเคยตั้งค่าไว้นะครับผมมันจะรีเซ็ตเป็นเหมือนเดิมแบบแรกๆเลยนะ เออเนี่ย ปุ่มอ่านี่นะครับผมอ่าในการควบคุมต่างๆเห็นไหมมันจะรีเซ็ตเป็นแบบเดิมที่เกมเซตมาให้เลยนะครับผมก็ให้เราไปทำการปรับแต่งเอาใหม่เนาะโอเค โอเค เดี๋ยวผมจะมาลองทดสอบด้วยโหมด สี่ วี สี่ ให้ดูนะครับว่าเราเนี่ยจะเห็น skin เพื่อนแล้วหรือยังนะครับผมอ่าทุกอย่างก็จะเป็นใหม่ๆแบบนี้นะโอเค อ่ะโอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาที่เกมแล้วนะครับผมเรามาลุ้นกันว่าเราจะเห็น skin เพื่อนแล้วหรือยัง อ่าเห็นไหมครับผมเราเห็น skin ชุดเพื่อนๆแล้วนะครับผมนี่เลยเห็นไหม อ่าเราเห็น skin ทุกคนแล้วนะครับผมเป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยนะโอเคก็วิธีนี้ได้ผลนะครับก็ลองไปทำกันดูเนาะโอเคก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดู skin ฝั่งตรงข้ามดีกว่าว่าจะเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมไปดูกันเลย ก็รู้สึกว่าฝั่ง skin ของศัตรูก็เห็นเหมือนกันแล้วนะครับผมอ่าเอ้ยกูไปกดนอนทำไมเนี่ยเอ้ยโอ้โห เฮ้ย ไปกดนอนทำไมเนี่ยช่วยด้วยโอ้ my god ก็ตายเลยนะครับท่านผู้ชมก็ ยังไม่ชินปุ่มนะเดี๋ยวขออนุญาตปรับปุ่มใหม่นิดนึงนะ มันไม่ใช่ปุ่มเดิมผมอ่ะเอาไอตัวนอนมาไกลๆเลยเออ โอเคประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ ก็บันทึกไปนะ มันไม่ใช่ปุ่มเดิมผมมันคือมันตั้งค่าใหม่อ่ะมันมันไม่ชินอ่ะครับทุกคน โอเค นี่นะครับผม skin ฝั่งตรงข้ามเราก็เห็นเหมือนกันเนาะ นี่เลยอ้าวเพื่อนเราน็อกไปแล้ว ขอตัวแก้มือใหม่ครับท่านผู้ชมเมื่อกี้เราไม่ชินปุ่มจริงๆนะโอเคไป เจ้าเอ๋นายกำลังจะวิ่งไปไหนน่ะโอเคเราจะตามนายหมอนี่ไปนะครับทุกคนโอ้ย ลงไปดิโอเค นี่นะครับผม skin ฝ่ายตรงข้ามเราก็เห็นแล้วนะ ก็วิธีนี้ได้ผลจริงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อยู่ไหนเอ่ยออกมาให้ยิงหน่อยดิโถ่เอ้ยซ้ำให้เอ้ยมีตัวมารับกระสุนแทนก็มาดิครับ อืมน้องเคลลี่ผมแดง โอเค เดี๋ยวซ้ำให้ครับ เดี๋ยวซ้ำให้โอ้ย โอ้เพื่อนเราโดนยิงครับจังหวะนี้โอ้โหมีไอ้บอกกัน มาเลยมาเลยจังหวะนี้ก็มาดิยิงไม่ทันหรอก มามาจังหวะนี้เฮ้ยมันกันไอ้วอลตัวเองว่ะไม่มีระเบิดว่ะทุกคนโหย ถ้ามีระเบิดนะมึงเอ้ยมันอยู่ในนี่นะ มันแอบมันใช้มุมครับใช้มุมแอบ โอ้โหจังหวะนี้เดือดมากกูอยู่ในสงครามหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมาดิมาดิเอ้ยเพื่อนกูช่วยยิงมาดิมาดิมาดิจังหวะนี้อ้าวผมมาจังหวะนี้เอ้ยไม่แตกว่ะกระสุนว่าวครับทุกคนตามไปตามไปมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเอ้ยมันยิงเพื่อนเราว่ะมันยิงเพื่อนเราว่ะ อ้าวยืนโดยืนโดก็แตกไปดิครับอ่า โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมมาเล่นคร่าวๆนะครับผมให้ดูว่าเราสามารถมองเห็น skin เพื่อนๆได้ในเกมแล้วนะครับผมก็วิธีนี้ก็ใครที่มองไม่เห็น skin ตัวละครอื่นๆนะครับหรือ skin เพื่อนในเกมเนี่ยก็เอาวิธีของผมเนี่ยไปทำกันนะครับผมรับรองว่า ใช้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับผม อ่านี่เห็นไหมเราก็จะสามารถมองเห็น skin เพื่อนๆเราได้หมดทุกคนเลยนะครับผมอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กับผมด้วยในช่อง J-Play นะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับช่องนี้นะครับผมก็ใครที่กดให้แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับผมช่องผมถึง หนึ่งพัน sub เมื่อไหร่นะครับผมจะมาแจกเพชรนะครับผมรางวัลละ หนึ่งพัน เพชรเลยนะครับผมก็ ช่วยกันกด sub เข้ามาเยอะๆนะครับผมเพื่อให้วันนั้นมาถึงไวๆนะครับผมอ่าถ้าเกิดว่าช่องผมเดินทางไปถึง หนึ่งพัน sub เมื่อไหร่นะครับผมก็จะมาทำคลิปแจกทันทีเลยนะครับผมก็ช่วยกันกด sub ให้ผมหน่อยนะผมว่าไม่นานเกินรอนะครับผมถ้าทุกคนช่วยกันกดนะครับผมก็ ช่วยกันนะครับผมสนับสนุนช่องใหม่ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยเนาะโอเคสำหรับทุกคนที่ขอกันเข้ามานะครับก็มาทำคลิปให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม